แล้วก็แต่เพราะว่า
ก็เขาคุย
ทำไมเขาเปิดบ้านพิษณุโลกกันอะ
ก็เหตุเร่งด่วนไงพี่เก๋ เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็ประชุมกับ
อ๋อ
สี่สิบเจ็ด อุตสาหกรรมใช่ไหมคะ ที่วันนี้เราก็อ่านข่าวในรายการคุยคลายข่าวเมื่อเช้าเนาะว่า
อืม
เป็น deadline ครับ
เขาก็ให้สี่สิบเจ็ด อุตสาหกรรมเนี่ย
อืม
ส่งข้อมูลว่าเขาจะ
อืม
เอ่อ ต้องการมาตรการอะไรจากรัฐบาล เพราะว่ามันต้องลงดูเป็น เป็นแต่ละเจ้าเลยนะพี่เก๋ เพราะบางเจ้าได้ประโยชน์นะ สมมุติว่าเราไปเจรจาภาษีมา สมมุติสมมุติว่าได้
อาจริง
ได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ สมมุติ ตัวเลขสมมุตินะคุณผู้ชม
อืม
แล้วเอ่อ
อืม
แลกกับภาษี
อือ ๆ ๆ ๆ
ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สมมุติเฉยๆนะ มันจะมีบางอุตสาหกรรมอะที่
อืม
อืม
วัตถุดิบราคาต่ำลงไง
อืม
อ่ะ สมมุติว่าแขกอะทำธุรกิจบางอย่างที่ต้อง import วัตถุดิบจากอเมริกา
อืมจริง ต้นทุนในการผลิตลดลงเพราะว่าคุณสามารถที่จะ Import เข้ามาทำได้
อืม อืม
อืม
อืม
นึกออกว่าแขกต้องนำเข้าวัตถุดิบจากอเมริกา
อืม
ราคาวัตถุดิบแขกอะจะต่ำลง
อือ ๆ ๆ
แต่ต้นทุนทางภาษีแขกจะสูง
อืม
อืม
ขึ้น ซึ่งพอถัวกันแล้วมันอาจจะ
อืม
อืม
พอดีก็ได้ หรือพอถัวกันแล้วอะอาจจะได้กำไรมากขึ้นก็ได้
อืม
แต่สำหรับบางธุรกิจที่เขาบอกว่าเช่นสิ่งทอ
อืม อืม <clears throat>
ยางรถยนต์อันเนี้ย เอ่อจะได้รับผลกระทบหนักมาก
อืม
ก็จะต้อง submit เข้าไปว่าจะเป็นผลกระทบเรื่องแรงงาน
อืม
หรือเป็นผลกระทบเรื่องอะไร
อืม
คือมันต้องลงในรายละเอียดแล้วรัฐบาลน่ะจะต้องเอาข้อมูลพวกนี้มา มาแมทช์ มาไขว้กันให้หมด
อืม
แล้วดูว่าสุดท้ายแล้วอะตัวเลขไหนที่เป็นคุณกับเรามากที่สุด
อืม
คือตัวเลขที่เป็นคุณกับเราอะมันอาจจะไม่ใช่ให้ภาษีอเมริกา
อืม
ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เพื่อแลกกับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เราอาจจะมีความสุขที่ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์
อืม
หรือ ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ กับการที่เป็นภาษีไม่
ใช่ๆ
ไม่ต้องศูนย์ หรือว่าไม่ใช่ว่าทุกอย่าง ศูนย์เปอร์เซ็นต์ น่ะ
<clears throat>
เราอาจเราจะเลือก
อืม
อืม
ปกป้องสินค้าในประเทศตัวไหน
ไม่เพราะว่า
และเลือกไม่ปกป้องตัวไหน
อืม
อืม อืม
อืม เพราะว่า เพราะว่าการเก็บเนี่ยหมายความว่าสินค้าส่งออกของเราจะไปแล้วโดน
อืม
แต่ว่าในอีกมุมหนึ่งเราก็จะไป offer ว่า เฮ้ย สินค้ายูที่จากประเทศไทยเนี่ย มันจะลดลงมาเท่าไรจากเดิมที่เราเคยเก็บเท่านี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะเป็นการไปเรียกว่าไปเฉลี่ยต้นทุนเฉลี่ย
อืม
คอสต์ กันในบางอุตสาหกรรมที่อย่างที่คุณแขกบอกว่า
อืม
อาจจะมีต้นทุนลดลง บางต้น บาง บางอุตสาหกรรม ถ้าไปลดภาษีอาจจะส่งออกไปยังอเมริกาได้ง่ายขึ้น อันนี้ก็แล้วแต่มันต้องมีการเอามาเวตกันเพราะฉะนั้นเนี่ยมันต้องคุยกันแบบ
อืม
แบบ ครอส กันหมดเลย
อืม
หรือเราบอกว่า
อืม
อืม
ฉันนำเข้าหมูจากเธอก็ได้นะ จะเอาแต่เครื่องใน
อืม
เพราะบ้านเรากินเครื่องในเยอะไง
หรือว่าฉัน
อืม
หรือไม่ฉันเอา ข ฉันเอา เอ่อ หมูจากเธอได้ ฉันขอหนังหมูมาด้วย เพราะว่าฉันจะให้แม่ทำ <chuckles>
เออ ฉันเอาแต่หนังหมู เพราะบ้านฉันบริโภคแคบหมูเยอะมาก
แคบหมู
อะไรอย่างเงี้ย
ต้องสดด้วยนะ แคบหมูต้องสดนะ แต่ทีนี้อะคุณ
หรือฉันเอาแต่
อือ
ฉันเอาแต่มดลูกหมูเคยกินไหม
เออ
ไส้ตันน่ะ
อา
ไส้ตันหมูคือมดลูกไงคะ
อา อา
อ้อ
ตือฮวนๆ
แล้วเนี่ย แล้วหมูหมูหนึ่งตัวมีแค่หนึ่งอัน
อ๋อ เหรอ?
แล้วมีอยู่ในเฉพาะหมูตัวเมียด้วย
อา
เออฉันจะนำเข้าไส้ตันรัวๆเลย
ตือฮวนไงคุณน้า
อ๋อเหรอ?
คราวนี้
อืม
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 ทีนี้คุณแม่คุณน้า
อื
คือสมมุตินะสมมุตินะว่าไทยเนี่ย
อๆ ๆ ๆ
พอเจรจาไปเจรจามาแล้วสรุปอยู่ที่ตัวเลข สามสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะ แว็บแรกเนี่ย คือสื่อไทยก็จะพาดหัวเลยว่า ไทย เอ่อ ดีลกับอเมริกาแล้วได้ภาษี สามสิบเปอร์เซ็นต์ แพงกว่าไอ้เวียดนามอีก เนี่ย ทันใดนั้นทัวร์ก็จะลงรัฐบาลฉ่ำ เนี่ย อันเนี้ยสิ่งที่มันมัน
อืม
มันคาดการณ์ได้ว่ามันน่าจะเป็นแบบนั้น ถ้าเราได้ตัวเลขที่มากกว่าเวียดนาม ใช่เปล่า?
ยังไงมากกว่าอยู่แล้ว อา สำ สำหรับพี่ พี่เชื่อว่าเรายังไงเราโดนมาก กว่า เวียดนามอยู่แล้ว เพราะว่าโครงสร้างอุตสาหกรรมเราไม่เท่าเวียดนาม ดังนั้นเนี่ยเราโดนสูงกว่าแน่นอน อืม แล้วแล้วที่สำคัญคือเรามีปัญหาเรื่องการสวมสิทธิ์
อืม อืม
ดังนั้นเนี่ย
อืม
ถ้า ด ตราบใดก็ตามเรายังไม่สามารถแก้ปัญหาเรื่องของการสวมสิทธิ์ได้เนี่ย
อืม
เราก็ยังมีโอกาสที่จะโดนอยู่
อืม
เพราะฉะนั้น
อืม
แต่เรื่องการสวมสิทธิ์อะมันก็ไม่ใช่จะแบบเป่าโอมเพียงแล้วมันหายไปในบัดดลไง
ตัวเลขสูงกว่าแน่
มันก็ต้องใช้เวลาในการเคลียร์เหมือนกัน
อืมๆ อืม
อืม <clears throat> อืม
เสียงอะไรอะ อ๋อแล้วต่อ
อืม
ต่อ ต่อ ต่อให้มันสวมสิทธิ์นะคะ มันก็จะส่งผลกระทบอยู่ดี ส่งผลกระทบหมายความว่า
อืม
คนตัวเล็กตัวน้อยที่เป็นแรงงานในโรงงานใดๆก็ตามอะ
อ๋อ
ก็ย่อมได้รับผลกระทบ
อืม ๆ
คือเราจะให้ปิดทุกโรงงานที่มาสวมสิทธิ์วันนี้ มันก็ต้องมีคนตกงานอยู่ดี นึกออกปะคะ
อือ ๆ ๆ
เพราะฉะนั้นอันเนี้ยค่ะ ขอให้อยู่บนโลกความจริงว่า
อืม
ไม่มีวันที่จะไม่มีผลกระทบ
อืม อืม
แต่เราจะใช้โอกาสนี้เป็น เป็น transition ของเศรษฐกิจไทยอย่างไรเนี่ย ก็เป็นอีกโจทย์หนึ่งที่ก็ต้องคิดกันยาวๆ
อืม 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 ๆ
นี่คือเรื่องภาษีแล้วก็
คือมันจะมองสองมุม คือมุมหนึ่งเนี่ย คือมุมหนึ่งเนี่ยมันเป็นมุมที่เราต้อง rely on การส่งออกก็จริงนะครับ แต่ว่า
อืม
อีกมุมหนึ่งเนี่ยมันเป็นลักษณะของการจะต้องปรับตัวของอุตสาหกรรมในประเทศที่เราต้องพึ่งพาการบริโภคในประเทศกันเองเพิ่มมากขึ้น
อืม
เราต้อง สน ใจเรื่องของ ที่เรียกว่า เอ่อ Con Consumption Demand Led Growth ก็คือว่าสินค้าแทนที่จะส่งออกอย่างเดียว เราต้องทำยังไงให้สินค้าเหล่านั้นมาผลักดันการขับเคลื่อนเศรษฐกิจในประเทศตัวเราเองด้วย ไม่ใช่ว่าเมื่อก่อนหน้านี้นะ อย่าง อย่างเนี่ย Western Digital หรือว่า Seagate ที่มาตั้งโรงงานผลิต ส ไอ้ฮาร์ดดิสก์ในประเทศไทยอะ ขายในประเทศไทยส่วนหนึ่งก็จริง แต่ว่าเรารู้สึกว่าของมันก็ยังไม่ถูกเพียงพอ
อืม
มันทำยังไงดีให้ของเหล่าเนี้ยมันเข้าถึงคนไทยได้ระดับที่
อืม
Mass มากขึ้น คน เนี่ยอย่างคุณแขกอยากจะได้ไอ้ตัวที่เอามาดูดภาพจากมือถือมาใส่ใน ในในฮาร์ดดิสก์อะ
อืม
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวก็จะซื้อให้
อืม
ซึ่งอันเนี้ยมัน
อืม
มันสามารถซื้อได้ในราคาถูกลงหรือเปล่า ดีกว่าว่าส่งไปอเมริกาแล้วกลับมาขายในประเทศไทยในราคาที่สูง มันต้องคิดทั้งระบบจริง ๆ อะ อืม
อืมๆดังนั้นวันเนี้ย
อืม อ่า
มูฟของพ่อ
ตะกี้นะคะ เพิ่งอัปเดตข่าวเหมือนกันว่า
อือฮึ
รอยเตอร์ก็เพิ่งลงว่าคุณอภิสิทธิ์ที่ชอบเขียนเรื่องเศรษฐกิจใน X อะ ก็อัปเดตมาว่าเวียดนามยังไม่ได้ตกลงที่
ครับ
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะพี่เก๋
อ้าว
อา อันนี้เนี่ย เนี่ย เนี่ย ที่พี่ เนี่ยพี่ ที่กดเนี่ย เพราะว่า Bloomberg กำลัง เนี่ย Bloomberg ส่งข้อความถึงเลยว่า เวียดนามยังไม่สรุปที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ยังไม่สรุปที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อาจจะต่อรองกันต่อ
อ้าว แล้วก่อนหน้านี้คือมโนกันเหรอ?
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือ นี่คือ
เขาคิดว่าเขาจะจบที่ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์นะกับการที่เขาให้
มันก็เป็น
ศูนย์เปอร์เซ็นต์
อ๋อ
น่ะ
ใช่ เขาอยากจะลงไป
เขาคิดว่าเขา
อืม
มากกว่านี้อีก
จะจบที่ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์
อืม
อ้าว แต่คราวนี้เนี่ยมีคนถามไงว่า แล้วทำไม โทนี่เป็นใคร เข้า ก้าวเข้าบ้านพิษณุโลกตั้งแต่ เจ็ดโมงสี่สิบสาม เนี่ย ไปแต่เช้าเชียว เป็นใครเหรอ เป็นนายกตัวจริงเหรอ
เออ ๆ
อืม คุณพิชัยตอบดีนะ
เออ
เออ
ว่ายังไง?
ใช่
เออ คุณคุณพิชัยชุณหวชิรรองนายกรัฐมนตรีคลังก็
อ่ามีมีคลิปคุณพิชัยเดี๋ยวบอมเอาคลิปคุณพิชัยขึ้นเลย
อ๋อ ก็ผมเป็นเป็นผู้เชิญนะครับ ก็เชิญทีมที่ปรึกษาบ้านพิษณุโลกนะครับ แล้วก็เห็นว่าท่านเป็นคนที่รู้เรื่องเหล่านี้ดีนะครับ น่าจะให้ข้อคิดเห็น แล้วก็แชร์ข้อคิดเห็นได้ดีนะครับ เราก็เลยเชิญท่านมาครับ
ง่ายดีเนาะ
ก็
สำหรับคุณพิชัยอ่ะ ชอบมากเลยอ่ะ
ง่าย
ก็ทำไมก็ผมเป็นรัฐมนตรีคลัง ผมก็
อืม
ผมเชิญเอง
เชิญคุณทักษิณมา เพราะคุณทักษิณเป็นผู้มีประสบการณ์
เออ
เป็นผู้มี connection
อืม
ทั่วโลก
เออ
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 อืม
แล้วทำไมผมจะเชิญ
อืม
คุณทักษิณมาช่วยผมทำงานไม่ได้
เออ
อา แขก แขกลองคิดดูว่า ถ้า ถ้าอีกหน่อยสมมุติว่าพรรค พรรคประชาชนเข้าเป็นรัฐบาล แล้วอยู่ดี ๆ ก็บอกว่าเข้าบ้านพิษณุโลก แล้วเขาก็เชิญพรรณิการ์เดินเข้ามา แล้วเสร็จแล้ว
เออ
เอ่อ ก็จะมีเป็นแบบ เอ่อ รอมฎอน ปันจอร์ เป็นรัฐ เอ๊ย ไม่ ๆ ไม่ ๆ พูดผิด กัณวีร์ สืบแสง รัฐมนตรีต่างประเทศ ก็บอกว่า "ทำไมเชิญคุณพรรณิการ์มา" อ๋อ คุณพร ผมเชิญคุณพรรณิการ์มาเอง เพราะคุณพรรณิการ์เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านต่างประเทศ อย่างงี้เป็นต้น ถูกเปล่า
เออ
Simple as that
ๆๆ เออ
คือมันมีเขียนไว้ในกฎหมายข้อไหนเหรอคะว่าห้ามห้ามปรึกษาคุณทักษิณอันนี้แขกแขกถามแค่นี้เลยนะว่ามันมีเขียนไว้ในกฎหมายในรัฐธรรมนูญข้อไหนเหรอคะว่าห้ามรัฐบาลปรึกษาหารือกับทักษิณชินวัตรไม่ว่าจะในเรื่องใดก็ตามกฎหมายไม่ได้ห้ามนะ
อืม อืม
อืม
เพราะฉะนั้น
อืม ๆ
อืม
ถ้าแขกเป็นรัฐมนตรีคลังอ่ะวันนี้ถ้าแขกเป็นรัฐมนตรีคลังและแขกเจอเรื่องเนี้ยแขกก็อยากถามทุกคนนะพี่เก๋แขกอาจจะถามคุณทักษิณแขกอาจจะเชิญคุณบรรยงแขกอาจจะเชิญใครต่อใครมาอีกได้หลายๆคนเลยอ่ะอ่ะแขกยังต้องเชิญกกลมาคุยและเดี๋ยวมีผู้ว่าแบงค์ชาติคนใหม่มาก็อาจจะต้องเชิญมาปรึกษากันปะค่าเงินบาทเราจะยังไงมันก็ต้องถามหมดไหมพี่เก๋
อืม เอ๊ะเอา
อาจจะต้องเชิญเจ้าสัวธนินมานะ
ใช่อาบางทีผมบางทีอาจ เราเราอาจจะเชิญเราอาจจะ <unintelligible> อาจจะอาจเชิญ
อาจจะต้องเชิญเจ้าสัวเจริญเจ้าสัวธนินมาไหม
ส ใช่ อาจต้องเชิญ เอ่อ คนที่ดูแลเรื่อง อย่าง อย่าง ซี พี ต้องมา เพราะว่าเขาดูแลสินค้าเกษตรถูกเปล่า อาจต้องเชิญอสังหาริมทรัพย์มา
อืม
เพราะว่า เอ๊ะ ต่างชาติจะมาซื้ออสังหาได้มากขึ้นไหม อาจจะเชิญเจ้าสัวกลุ่มยามาหรือเปล่า
อืม
หรือว่าแม้แต่การ
อืม
อะ อยู่ดี ๆ ถ้าเกิด ถ้าเกิดมีภาพสารัช รัตนาวดีเดินเข้าบ้านพิษณุโลกจะว่ายังไง
อืม
ก็หาว่าฮั้วอยู่อย่าลืมนะครับว่า
อืม
หนึ่งในข้อเสนอที่รัฐบาลไทยไปคุยนั่นก็คือ การที่เราจะมีการลงทุนแบบต่างตอบแทนระหว่างไทยกับอเมริกาในด้านของพลังงานด้วย ถ้าเราไม่เอาเจ้าสัวมาคุย ใครจะไปลงทุนครับ อือ จ เออ เพราะฉะนั้นเนี่ย
อืมๆ
เพราะฉะนั้นต้องเอาเรียกว่า all stakeholder ผู้มีส่วนได้ส่วนเสียทุกคนมาคุย ซึ่ง ซึ่งทุกคนก็มี มีประสบการณ์แตกต่างกัน ดังนั้นเนี่ยคุณทักษิณก็มีประสบการณ์ดีลอีกแบบหนึ่ง
อา
ก็เชิญคุณทักษิณมาคุยก็แค่นั้นเอง
โหพี่เก๋มันมันไม่ต้องถามเลยว่าทำไมจะเชิญคุณทักษิณแขกถามว่าแล้วพรรคส้มอ่ะถ้าพรรคส้มเป็นรัฐบาลรัฐบาลพรรคส้มจะเชิญเจ๊เอ๋เหรอเจ๊เอ๋เงินกู้อ่ะคือ
จะเป็นเดือดเป็นร้อนอะไรกัน
connection ของคุณทักษิณ
อืม
คุณทักษิณเป็นเพื่อนกับปูตินคุณทักษิณรู้จักสีจิ้นผิงคุณทักษิณรู้จักกับประธานาธิบดีทรัมป์คุณทักษิณเป็นเพื่อนกับกษัตริย์กาตาร์คุณทักษิณเอ่อมี
อืม อืม
อืม
connection กับ ยู เอ อี อะไรเหล่านี้แล้วคุณทักษิณก็มีประสบการณ์ในการทำธุรกิจกับนักธุรกิจชั้นนำทั่วโลกด้วยประสบการณ์แค่นี้มันก็เพียงพอแล้วไหมที่จะตอบคำถามว่าทำไมรัฐมนตรีคลังถึงอยากจะเชิญคุณทักษิณเข้าปรึกษาหารือในวันนี้
อืม อืม ๆ เออ ๆ
อ่ะแล้วสมมติว่าแขกเป็นรัฐบาลแขกเป็นนายกอ่ะพี่เก๋แขกอาจจะเชิญอาจารย์จากแขกอาจจะเชิญพวงทองภัควรพันธ์จาก ไอ อาร์จุฬามาคุยเรื่อง
อืม
อืม
เขมรก็ได้นี่อาจารย์พวงทองคะ
อืม
อืม
เรื่องกัมพูชาแขกอยากขอคำแนะนำจากอาจารย์แขกอาจจะไปเชิญอาจารย์ฟิลอาจารย์ฟิลเรื่องกฎหมายระหว่างประเทศที่เราจะขึ้นลงขึ้นศาลกับกัมพูชานี้อาจารย์มีความเห็นว่ายังไงคะเสร็จ
อืม
อืม
แล้วแขกก็ไปเชิญอัครพงษ์ค้ำคูณมาอาจารย์คะแผนที่ต่ออะไรต่อมีอะไรอาจารย์อยากให้คำแนะนำเราว่าอะไรคะอาจารย์ปองขวัญคะอาจารย์อยากให้คำแนะนำรัฐบาลยังไงดีเกี่ยวกับเรื่อง
อืม อืม
อืม
นี้เราก็ถามหมดไม่ใช่เหรอพอมีเรื่องแผ่นดินไหวตึกถล่มเราก็เชิญผู้เชี่ยวชาญด้านวิศวกรรมโยธามาคุยไม่ใช่เหรอ
ครับ อืม
แล้วทำไมเมื่อมันเป็นเรื่องภาษีเรื่องการค้าระหว่างประเทศเราจะไม่ถามคนแบบทักษิณทำไมเราไม่สามารถวางทักษิณไว้ในระนาบเดียวกันกับอนันต์ปัญญารชุนพวกคุณมีอะไรคุณก็วิ่งไปหาอนันต์มีอะไรก็วิ่งไปหาอนันต์เรายังไม่เคยถามเลยว่าอนันต์เป็นอะไรทำไมจะเสือกทุกเรื่องเรายังไม่เคยถามเลยคุณก็วิ่งไปหาอนันต์ปัญญารชุนคุณเมื่อก่อนคุณก็วิ่งหาเปรมติณสูลานนท์
อ่า ล่าสุดคุณวิ่งหาอภิสิทธิ์ เวชชาชีวะอีก ก็ยังคุณหา
เออ
อภิสิทธิ์ยังวิ่ง
คุณก็
เออ
หาเลยเลยถูกเปล่า?
ยังกลับไปถามอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ เราก็ยังไม่เคยตั้งคำถามเลยว่าอภิสิทธิ์เป็นใครไปถามมันทำไม อานันต์เป็นใครไปถามมันทำไม
เออ
เราไม่เห็นเคยตั้งคำถาม
เออ
ฉันใดก็ฉันนั้น ก็เชิญทักษิณมาให้คำปรึกษาเราก็ไม่เห็นถาม
อา
ถ้าคุณเอานักวิชาการคนนู้นคนนี้อ่ะมาปรึกษาหารือสารพัดเรื่องได้ คุณทักษิณน่ะยิ่งกว่านักวิชาการอีก เพราะนักวิชาการยัง
อืม
อืม
รู้แต่ตำรานะ แต่คุณทักษิณเนี่ยคือคนที่มีประสบการณ์จริง
อืม
เจ็บจริง ตายจริง
อืม
เจ๊งจริง รวยจริง มีทุกบทในชีวิตของคุณทักษิณ
เอ
ตอนเป็นนายกก็ต้อนรับผู้นำทั่วโลกมาแล้ว
อ ๆ ๆ ครับ
เจอผู้นำทั่วโลกมาแล้ว เจรจาการค้ากับผู้นำทั่วโลกมาแล้ว เพราะฉะนั้นสิ่งที่มันตกผลึกอยู่ในตัวคุณทักษิณน่ะ ไม่เอามาใช้ให้เป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติวันนี้ แล้วจะเอามาใช้กี่โมง ถ้าวันนี้รัฐบาลจะจัดงานวิ่งเทรลระดับนานาชาติ ดิฉันก็จะไปเรียกธนาธรมาถาม คุณธนาธรคะ
เออ
คุณเป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องวิ่งเทรล ดิฉันขอคำแนะนำหน่อย ถ้าดิฉันจะจัดการแข่งขันวิ่งเทรลแบบเอาทั่วโลกมาวิ่งเทรลในประเทศไทย
เออ
คุณธนาธรให้คำแนะนำอะไรคะ
อา
ถ้าดิฉันจะจัดงานแข่งว่าวนานาชาติ ดิฉันก็จะเชิญพิธามา คุณเชี่ยวชาญเรื่องว่าว คุณพิธา คุณแนะนำหน่อย ว่าว่าวตัวไหนดีที่สุด ดิฉันจะแข่งว่าว
<chuckles>
ไม่ใครเชี่ยวชาญเรื่องอะไรเราก็เรียกมาถามไง
แต่แบบ อืม เออ อาทิตย์ที่แล้ว
อืม เป็นที่
ที่ ที่
ปรึกษา เออ ต เป็นแค่ที่ปรึกษาให้ความเห็น
เออ
อาจจะเอา อาจจะ อาจจะใช้หรือไม่ใช้ความเห็นนี้ก็ได้
เออ
ก็แค่ just
เออ
just consult อะ ให้ความเห็นแค่นั้นเองอะ
เออ เออ อาทิตย์ที่แล้วที่แบบผลการเจรจาของไทยยังไม่จบอะ คนก็ถามว่า "อ้าว แล้วทักษิณอยู่ไหน ทำไมยูสนิทกับทรัมป์ไม่ใช่เหรอ ทำไมยูไม่คุยกัน ทำไมยูไม่ใช้คอนเน็กชัน" แต่วันนี้ เอ่อ พ่อใหญ่โทนี่เข้าบ้านพิษณุโลกไป ไป ไปคิด ไปสรุปเรื่องนี้ คนก็ตั้งคำถามว่า "อ้าว ทักษิณไปเพื่อ?" Bipolar แดกเหรอ? ใช่เปล่าครับ คือเวลาเออ
ตอน ตอนตอนที่คุณทักษิณไม่ ไม่ ไม่ออกมาพูดอะไร มันหนีออกนอกประเทศไปแล้ว
เออ
มันโกรธ มันโกรธ
<chuckles>
ลูกมันโทรไปหาฮุนเซนไม่ปรึกษา มันโกรธลูกมันมากเลย
เออ
นี่หนีไปเมืองนอกแล้ว
เออ
เงียบเลยเห็นไหม
เออ
ทิ้งลูกให้เผชิญกับปัญหาเพียงคนเดียวไม่ออกมาช่วยลูก
เออ เออ
พอเขาออกมาก็ดูสิ
ใช่
มันไปทำไม เสือก
เออใครอนุญาต
มันสทรมันไปในฐานะอะไร
ใครอนุญาตให้ สทร. ไม่ทราบ เออ ลึก ๆ แล้วอะ ลึก ๆ แล้วอะ เป็นคนที่แอบหวังกับทักษิณ ชินวัตรนะ คนพวกเนี้ย ใช่ไหม? <chuckles> อืม
พี่พี่แขกคิดว่ามันมันเหมือนคนที่ เอ่อ ขออธิบายเรื่องนี้เป็นรอบที่ล้านนะ
โทษที มันโทรศัพท์เข้า
ครับ อืม
อืม
คือ ปฏิกิริยาตอบสนองอัตโนมัติ เวลาได้ยินชื่อทักษิณหรือเวลาได้ยินคำว่าชินวัตรอะ
อืม
มันมันเป็นปฏิกิริยาตอบสนองของระบบประสาทอัตโนมัติพงษ์มันไม่ได้ผ่านการใช้สมอง
อือๆ
พงเข้าใจไหมว่า
อืม อือ ๆ ๆ
อืม ๆ
เวลาเวลาพงเจอเจอของร้อนแล้วพงแบบดึงมือออกทันทีอ่ะมันไม่ได้
อืม
สะดุ้ง ๆอา
process โดยสมองนะมัน process โดยระบบประสาท
อา
ตอบรับอัตโนมัติเหมือนเวลาเขาจะ
อา อะฮะ
อืม
ตรวจหมอเอาค้อนไปเคาะตรงหัวเข่าอ่ะ
อา
แล้วก็มันก็เด้งเตะหน้าหมอทันทีอะไรอย่างเงี้ย
อืม อาๆ
อา
เออเพราะฉะนั้นน่ะ
เออๆ
อือ ๆ ๆ
คนกลุ่มกลุ่มคนที่เห็นทักษิณเดินเข้าบ้านพิษณุโลกแล้วก็กรีดร้องเนี่ยก็คือมันเป็นการกรีดร้อง
อืม
ผ่านระบบตอบระบบตอบสนองระบบประสาทอัตโนมัติ มันไม่ได้ผ่านการ process ของสมองเพราะว่าถ้ามันผ่านระบบ
อืม
process หรือกระบวนการคิดที่ผ่านสมองอ่ะมันจะต้องคิดได้ว่าอ๋อถ้าเรื่องเขมรเราก็จะเชิญพวงทองถ้าเรื่องว่าวเราจะเชิญพิธาถ้าเรื่องวิ่งเทรลเราจะเชิญธนาธร อืมแต่ถ้าเรื่องเนี้ยจะต้องเจรจากับทรัมป์ซึ่งมันจะต้อง
เออ เออ
อืม
ใช้แบบ ประสบการณ์เยอะๆเกี่ยวกับเรื่องการค้าการลงทุนแล้วก็การเจรจากับผู้นำเราก็อยากจะเชิญผู้มีประสบการณ์แบบทักษิณชินวัตร
เออๆ เออ เออ อืม
อันเนี้ยถ้าคิดได้แบบนี้คือ
ถูกอืม
กระบวนการคิดอะผ่านสมองแต่ถ้า
แบบ เออ
อืมๆ
เห็นทักษิณเดินเข้าบ้านพิษณุโลกปุ๊บแล้วกรีดร้องทันทีอะแปลว่าเป็นระบบตอบสนองของระบบประสาทอัตโนมัติ ที่ยังไม่ผ่านก
เออ
<chuckles>
ระบวนการคิดของการใช้สมอง
เออ ๆ ระบบประสาท ระบบประสาทนะเฉยๆอืม
อ๋อก็แนวเดียว มันเป็น มัน มันเหมือนกับแนวเดียวกับผีหลอกอะ เหมือนผีหลอกแล้วปุ๊บ วิ่งผ่าดงข้าวโพดเมื่อคืนเนี้ย แนว นั้นเลยอะ ผีมา อย่างเงี้ย แล้วก็วิ่งกัน เลย <laughs>
<laughs> หลอน หลอนผีทักษิณเหรอ?
ใช่ไหม
<chuckles>
เออ อารมณ์อ้าวใช่
ระบบประสาทอัตโนมัติ
ชื่อชื่อนี้
เออ
Automatic Nervous System เอ
อืม
เอ็น เอส
อา ๆถูกๆ
มันมันเท่า
เอ เอ็น เอสถูกๆ
มัน มัน
ๆ เอ เอ็น เอส
มันเท่ากับประสาทแดกไหมแม่
อ่ะ
มันต่างกับประสาทแดกยังไง?
จะจะอ่านให้ฟังไม่ไม่ไม่อันนี้เรื่องจริงจังพง
อืม อืม
ระบบประสาทอัตโนมัติทำหน้าที่ควบคุมการทำงานของอวัยวะภายในร่างกายโดยอัตโนมัติโดยที่เราไม่ต้องสั่งการเช่น
เออ
ควบคุมอัตราการเต้นหัวใจความดันโลหิตย่อยอาหารหายใจขับถ่ายระบบนี้ทำงานโดยอัตโนมัติและไม่รู้ตัวแบ่งเป็น
เออ เออ
sympathetic nervous system แล้วก็ parasympathetic parasympathetic nervous system อ่า
อืม
เช่น เอ่อ เนี่ย ถ้าเป็น sympathetic nervous system นะ กระตุ้นให้ร่างกายตื่นตัวพร้อมรับมือกับสถานการณ์ต่างๆ หัวใจเต้นเร็วขึ้น
อือ ๆ
ความดันสูงขึ้น กล้ามเนื้อตึงตัว ม่านตาขยายเนี่ย
อือ ๆ
พอเห็น
อืม
พอเห็นทักษิณเดินเข้าบ้านพิษณุโลก กล้ามเนื้อตึงตัว แล้วก็ม่านตาขยาย พวกนึกออกไหม
<chuckles> ตาเบิกโพรง
วิ่งเร็วเธอ
<chuckles>
พวก พวก พวกแกวิ่งกันเร็ว อย่างเงี้ย อย่างเงี้ย อืม เหมือนบ้านผีปอบอะ
ใช่เพราะฉะนั้นน่ะถ้าเขารู้ตัวนะพงษ์
เหมือนบ้านผีปอบประเภทหนึ่ง
ถ้าเขารู้ตัวเขาจะแบบ
เออ เออ
โอเค โอเค
เออ
ตะเกียมันเป็นม่านตาเบิกโพลง เพราะว่ามันเป็นระบบประสาทอัตโนมัติ เราต้องหยุด
เออ
แล้วเราต้องใช้สมอง
เออ
อ่ะ หยุดหยุดใช้สมอง
เออ
อ๋อ ก็ปรึกษาไง
อืม
เขา
อืม
รัฐบาลเขาก็มีทักษิณน่ะ เป็นคนที่เขารู้สึกว่าทักษิณน่ะ
อืม
เป็น เป็นผู้มีประสบการณ์ในเรื่องนี้ เขาก็อยากได้คำแนะนำจากทักษิณ
อืม เออ
เออ
อืม
ก็จะอ๋อ
จริง
โอเค
อืม
ม่านตามันก็จะค่อยๆแบบกลับมาสู่สภาวะปกติ กล้ามเนื้อมันก็จะหดเกร็งน้อยลง
เออ ค่อยๆคลายเนาะ
ความดันโลหิตมันก็จะกลับมาสู่สภาวะที่
อืม
เออ
เป็นปกติมากขึ้น
Normal ระดับ
เออ
Normal เออ
อืม แล้วเราอะไม่ได้มาชวนให้เชื่อนะว่าทักษิณเนี่ย
อืม อา
อืม
เก่งที่สุดหรือ หรือว่าเป็นที่ปรึกษาที่ดี
อืม
อืม
ที่สุด
อืม
เลิศที่สุดไม่ใช่
ถ้าพรรคส้มเป็นรัฐบาลเขาอาจจะเชิญคนอื่น เช่นเขาอาจจะเชิญเจ๊
อืม
อืม
เอ๋
อืม
อืม
เออ หรือเขาอาจจะเชิญฟูอาดี้
อืมอืม
เออ
เขาอาจจะเชิญ
อา
เอ่อ เอ่อ ใครนะ เดชรัตน์สุขกำเนิด
อืม
ใช่ไหมพี่เก๋เขา
อืม
เออเราอะ
เขาก็มีของเขาใช่ๆๆๆ
คนเราคนเรามันก็มีคนที่เราเก่งในความคิดของเราไง
อืม ๆ
แต่ในเนี้ยในรัฐบาลพรรคเพื่อไทยหรือคุณพิชัยเนี่ย
อื ม
คนที่เก่งในทัศนคติของคุณพิชัย คือคุณทักษิณ
อืม
ก็จบ จบแค่นี้มันไม่มีใครผิดไม่มีใครถูก
อืม อืม
ถ้าคุณคิดว่าเจ๊เอ๋เก่ง
อืม อืม
เราก็เคารพความคิดเห็นของคุณ เราก็เคารพ
อืม
วิจารณญาณของคุณ เราก็เคารพ เอ่อ
อืม
การประเมินคุณค่าของคุณ แต่พรรคเรา
อืม
อ่ะ ตอนนี้ใช้คำว่าพรรคเรานะ
อืม
แต่พรรคเราเห็นว่าคนที่เก่งเรื่องนี้คือทักษิณ
อืม
คุณก็ต้องเคารพการตัดสินใจของเราหน่อยป่ะว่า
อืม
ก็สำหรับฉันคนนี้เก่ง
อืม
แต่สำหรับเธอคนนั้นเก่ง มันก็แค่
ใช
อืม
่
คนเก่งของเราเป็นคนละคนกัน
อืม
that's it
อืม
แต่ไม่มีใครทำอะไรผิดนะ
ใช่ <clears throat>
คุณเชิญเจ๊เอ๋ก็ไม่ผิดกฎหมาย คุณพิชัยจะเชิญทักษิณก็ไม่ผิดกฎหมาย
อืม
เราแค่มีทัศนคติที่ไม่ตรงกันในเรื่องนี้ว่าสำหรับฉันนะทักษิณเก่ง แต่สำหรับเธอเจ๊เอ๋เก่งอ่ะ ก็ ก็
อืม
ก็จบ แล้วถ้าเธออยากได้เจ๊เอ๋มาเป็นที่ปรึกษา
ครับ
ก็ช่วยกันไปเลือกพรรคประชาชน
อืม
ให้ได้
อืม
ใช่
สามร้อยที่นั่ง
<clears throat>
สี่ร้อยที่นั่ง
อืม
แปดร้อยที่นั่ง
อืม
สองพันที่นั่ง แล้วเอาเจ๊
เออ
อืม
เอ๋มาเป็นรัฐมนตรีคลังคู่กับสิริกัญญาก็จบ
เออ
อีกข้างหนึ่งเป็นเดชรัตน์
<chuckles>
อีกข้างหนึ่งเป็นวีรยุทธ์กาญจนะชูฉัตร
อืม
ก็ไปนั่งอยู่ด้วยกัน อีกข้างหนึ่งเป็น
เออๆๆ
เอ่อ สัตย์สลัม อีกทีหนึ่งเป็นไอซ์รัชนก
เออ
ก็ไปช่วยกันทำงานไม่เห็นเป็นไรเลย ก็ได้ ก็ไม่ผิด ถูกไหม ก็ไม่ผิดไง ก็ระดมสมอง
เออ เออ
อืม
แต่คุณต้องรอให้คุณชนะการเลือกตั้งแล้วได้เป็นรัฐบาลก่อน
อืม อืม
แต่ณวันนี้
เออ
อืม This is our choice.
ดิฉัน ได้เป็นรัฐบาลคุณก็ต้องเคารพวิจารณญาณของดิฉัน
เออ
ดิฉันรู้สึกว่าทักษิณเก่งมาก พันศักดิ์เก่งมาก ดิฉันจะเอาสองคนนี้มาเป็นที่ปรึกษา คุณก็ต้องอดทนน่ะ อดทนนั่งดูเรามีทักษิณเป็นที่ปรึกษา เพราะคุณจัดตั้งรัฐบาลไม่ได้
เออ
That's it
อืม ผม ผมขออนุญาตเอ่อแสดงรีแอ็ก
อา ๆเดี๋ยวพี่ขอลาไปก่อนตอนนี้
อะไร